I'm like run 'em, run 'em.
เอามันหยุดอีกแล้วหยุดสองวัน นี่คือถ้าเต็มนี่มันจะได้เลื่อนขั้นเหรอ
โอ้โหไม่ เปล่ามันเวลาทำงานมันก็จะ เออไอ้เขียวๆเนี่ยมันจะขึ้นเร็วขึ้นมั้ง
อืม โอเค นอนครับ ผ่านไปแล้ววันหนึ่ง สบายใจ
ตังค์หมดแล้วเนี่ยต้องไปหารายได้เสริมแล้ว
หาอะไรได้เสริมด้วย
เดี๋ยวบินมาไม่มีตังค์จ่าย
เดี๋ยวบินแน่กู กระทืบคนส่งจดหมาย <laughs> อ่า เราสร้างตอนนี้ <laughs> วันนี้ที่ได้มาเราได้ต่อยยี่นี่
เต็มเลย
<laughs> ต่อยดาราไม่ชอบมาก เฮ้ยเดี๋ยวต้องโทรหา โทรหาหัวหน้าเราหน่อย
ส่งจดหมายรักเลย
เพราะไกเหี้ยแล้ว ส่งจดหมายรักเกย์นี่หว่า
อัดถั่วดำ
ชวนมาที่นี่แล้ว อะไรอ่ะ
นี่ไปเที่ยวไปเที่ยว
ฤดูร้อน
นี่ไงไปกินของเฟย์
ก็ตอนวันนั้นไปกินแล้วมัน เฮ้ยนี่ไง
วันนั้นอารมณ์ไม่ดีเปล่าวะหรือเป็นไร
นี่ จัดงานเลี้ยงริมสระ โอ้โธ่
นี่ไงสะ
นี่สระ สระหรือคลอง <laughs> คลองตกปลาได้ไหม เฮ้ย ตกปลาคืออะไรอะ
ก็ตกปลาไงเออเราก็ตกปลาดิแล้วก็เอาตังค์มาได้ปลาก็ขายไปได้ตังค์
เหรอ
นี่สังคมออนไลน์ได้ตังค์ด้วยเหมือนกัน
ทำไงอ่ะ
ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีคนติดตามเราแล้วก็จะมีติดตามเราแล้วเราก็จะไปขอบริจาคกับเขาได้เว้ยดีปะ
เหรอ ทำไงอ่ะ
สังคมออนไลน์ต้องไปเรียนก่อนมั้ง
ลูกเพี้ย อืม อืม บูดเลยนะเนี่ย เนี่ย ทิ้งด่วน นะ
กินต่อ
มันหมดแล้วจะเลียอะไร <laughs> แมงวันเนี่ย ไปยังเทศกาลฤดูร้อนเออนี่
เออไปไปไป
ไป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  มันมีของฟรีด้วยเนี่ย
ไม่ต้องกิน อืม
ไหนตกปลาหน่อยดิ
ไปเล่นเกม
ตกปลาหน่อย เป็นไง ตกปลา เอาปลาไปขายได้ใช่ไหม
ใช่
มีปลาได้วยเหรอเนี่ย
ตรวจสอบน้ำดีว่ามีปลาอะไร
ไหนอะ
อ้าวไม่มีอ่ะ
ตรวจสอบไงอะ
แสดงมันไม่มีปลามั้ง
อ้าว ไม่มีปลา
อ่ะลองไปในทะเลในอะไรอย่างงี้ดิมันจะมีปลาว่ายเลยนะ
โอเค เออ ไปนี่ดีกว่า ไปเที่ยว เข้าร่วมแข่งกินเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรอ่ะ อ้าว ทำไมมันออกอย่างเงี้ย นี่ เป็นไง
จะโชว์จักรยานเรื่องของเรื่อง
แหวนแหวน อ๋อ <laughs> จุดมึงน่ารักมากปาดมาแค่นี้กูว่าคานมาดีกว่ามั้ง อะไรอ่ะ ซื้ออาหารจากบูธขายอาหาร คนในครอบครัวที่วอเตอร์ แล้วใครคือคนในครอบ โอเคมา แข่งกิน โอเค เดี๋ยวรู้จัก พลังความหิว เฟลิเป้มาชาล แล้วก็ใครเนี่ย โอลิโอเล่เบิร์ด แล้วก็คิมมาแชลอ่ะผัวเมียกันนี่หว่า โอเคครับ นี่ครับแข่งกินเลย เปิบกินดิ เริ่ม ไป ลุย กิน ใส่หน้ากากกินด้วยกูต่อให้
อ้าวอ้วก
อ้าวอ้วกเฉย
โกงอ่ะ
ทำไมอะ
ก็อ้วก
<laughs> เอาตายตายกินเอ้ยไม่ให้หมดก่อนหมดก่อน หมดก่อนนะเว้ย ไง
เร็วเร็ว
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยมันตามมาแล้ว
มันตามมาแล้วยังไง ยังไงครับ เฮ้ยหมดแล้วใช่ เป็นไงล่ะ ฝึกมาใหม่นะน้อง เพราะความเพราะพลังความหิวแท้ๆที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ <laughs> เอาไปไหนไปไหนเอ้ยยังไม่หมดเลย ไปไหนอะ
รับไม่ได้แพ้วิ่งหนีเลย
เหรอ แพ้ไป กระจอก ไอ้พวกนี้ยังกินอยู่เลยคือต้องกินให้หมดอ่ะอีนั่นไปไหนแล้วมัน
กลับบ้าน
ถึงก็กลับบ้านเลยอ่ะ
ผัวโทรตาม
ผัวมันอยู่นู่นอ่ะ
บ้าไม่ใช่
ก็มันนามสกุลเดียวกัน มาเชล
คนนี้
เอาไอ้เหี้ยผิดก่อนนะ บัว โอเคอยู่นี่
เฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ย แมว น้องเหมียว คือผู้ชนะการแข่งกินเย่เป็นไง
นี่
แล้วน่าภูมิใจใช่ไหมล่ะเยี่ยม
นี่ดูนี่อะไรอ่ะ เอานี้ออกดิ
ได้ตั๋วและของมากกว่ายี่สิบเอาอะไรออก โอเค เย้ชนะด้วย
จะอ้วกแล้วน่ะ
ใครอ้วก
ทำไมถึงจะอ้วกเนี่ยดูดิกินเยอะ
สีละเอียนไม่ค่อยดีแก้ห้องน้ำเอา มันจะเป็น
เตรียมพุ่ง
โอเคเตรียมพุ่ง โอเคเล่นเล่นไปก่อน
ดูดิในงานมีอะไรให้เล่นมั่ง เฮ้ย
เล่นสเก็ตกูเนี่ยเหรอเล่นของมึง อืม
ดูตรงนี้มีบูธอะไร
บูธอะไรอ่ะ นี่คือ
เตะบอลดีกว่า
ถ่ายรูปติดผัด
เออถ่ายดิ
เตะบอลด้วยอ่ะ ถ่ายแล้วได้อะไรอ่ะ
จะได้รูปไง นี่นี่อะไรอ่ะ
อ๋อ
น่ะดูรูปดิกดดูรูป
เนี่ยเหรอ
อืม นี่
อ๋อ การ์ดอวยพรจากครอบครัวกรีนทีอ๋อแชร์ได้ด้วย เฮ้ยเล่นด้วยเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยเล่นด้วย
จะเป็นโก เฮ้ยจะอ้วกแล้ว
เล่นด้วย ปวดขี้ไม่ได้อ้วก
อ้วกเนี่ย
ยิงมาเลย โอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ ยิงมาเลยเพื่อนเอ้ยเป็นไงกูโดนหลบ
<laughs> โอ้โห
<laughs> โอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ โหดโหดอย่าไม่ได้ไม่ได้กูหลอกมึงอ่ะ ไม่ได้ แน
อืม่
ไง ดูทักษะซะก่อน การกีฬาเท่าไหร่วะสี่เว้ย เป็นไง ดี เค อาร์ ยังอาย บุฟฟอนชิดซ้าย ยิงให้ยิงมาอีกสิบลูกมาเลย อ่างั้นแหละ
หลบโชว์
พอ กูไปขี้ก่อนปวดขี้ เฮ้ยเดี๋ยวจะอ้วก
อ้วกมันจะอ้วก
อ้วกโชว์ดิอ้วกโชว์
หมาใครวะเนี่ยมาวิ่งวนเนี่ย
<laughs> หมาหรือ
กูกู้
กูกู้
ชื่อ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรนูดเหรอ
อืม
อ้าวเยี่ยวเลย <laughs> อ้าวกูอ้วก อันนี้อะไรอ่ะ เป็นผู้ชนะเว้ย เป็นไง กูเป็นแชมป์ เยี่ยวด้วย อ้าวต่อคิวกูนี่หว่ามึงอ่ะ ก็หนักเหมือนกันนะล่ะ <laughs> ก็ไปแข่งมาด้วยกันนี่หว่านาย หนักเหมือนกันนะเราอาบน้ำเดี๋ยว
ล้างมือหน่อยเดี๋ยว
อ้วกต่อจากกูแล้วเหม็นไหมล่ะ
<laughs>
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ถือสีแทน
อุ้ยเปลืองตังอ่ะนี่ไปทำไอ้นี่ดีกว่าเอ้ยไอ้นี่ ลงแข่งพ่อมึง จะแข่งกินอีกแล้วเหรอมึงปุ้งอ้วกไปเมื่อกี้
เพ้นหน้าดิกี่บาท
ไหน
นี่ไงบูธหลังอันเนี้ย ห้าสิบบาท ไม่
จะดีอ่ะ
ก็ไปเพ้นที่บ้านก็ได้ฟรี
เอ้ยซื้อซื้อหวยก่อน ใช่ไหมมันออกทุกวันใช่ไหม มันออกกี่โมงยังไม่รู้เลย
เฮ้ยทำไมมันไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะมันออกตอนไหนวะ ที่จริงมันจะขึ้นนะว่าเราไม่ถูก
เหรอ
อืมห้าหมื่น
อุ้ยถ้าถูกอ่ะ
เปล่าวะ
ไม่รู้ ซื้อเสร็จแล้วหวยออกกี่โมงไม่รู้ โอเคกลับบ้านกัน
ไปดูดิบินมายังอ่ะกลัวบินมาไม่มีตังค์จ่าย
เออดีว่ะ
เฮ้ยทำไมล้อเป็นไงอืม
ปั่นจักรยาน <laughs> เออดีอ่ะปั่นจักรยาน มันน่าจะได้ทักษะออกกำลังกายด้วยเนาะ
ห้าสิบเอ็ดบาทจ่ายไปเลย
มา จ่ายไปห้าสิบเอ็ดเหลือตังค์เท่าไหร่เนี่ย หกสิบหกบาท ส่งจดหมายรัก
จอนนี่
นี่
เฮ้ยผู้หญิงอ่ะ
ส่งจดหมายรักให้จอนนี่
อืมลงมา
นะ
เปิดเพลงนี้จะได้มี feeling
โอเคเปิดเพลง แนวเพลงอะหมากาดไปเลย เสร็จแล้วเหรอ
อ้าว
อาบน้ำฝักบัวชั่วร้าย
มันส่งตอนไหนวะได้ส่งไหมเนี่ย
ก็มันเขียนไปแล้วอะ ไม่รู้จังแม่งเพิ่งจะ อ๋อนี่ไง
นั่นไง ไม่ถูกเหรอ
ว้าแย่จัง วันนี้ไม่ถูกลอตเตอรี่ ไปเข้าข้างเอาซะเลยว่าค่อยลองใหม่ดีไหมโอเค เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร <laughs> ใจเย็นนอนสงบสติอารมณ์ก่อน อย่าใจร้อน
เสียงใครหัวเราะอยู่หน้าบ้าน ปาปารัสซี่
ไหน
เชื่อดิ
เนี่ย
นี่
เอ้ย Phoenix is disgusted by the spoiled food in his อ้าว มีอาหารเน่าเหรอฮอทดอกบูด เฮ้ยแดกป่ะเอาไป
เธอเอามาวางไว้หน้าบ้าน
รอเหนื่อยๆอ่ะกินฮอทดอกก่อนไหม อ้าวไปไหนแล้วเหม็นบูดวิ่งหนี
เห็นวิญญาณไปดิล่าท้าผีหน่อย
<laughs> เฮ้ย ถึงแม้ว่าตัวจะตายแต่จิตวิญญาณยังคงอยู่สิ่งของคุณอย่าพิสูจน์ความกล้าตัวเอง ด้วยการเห็นผี
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อน
นั่น
จานด่วน กินกินสลัดเดย์ สามารถทำได้ด้วยไปสื่อสารยามราตรีอยู่ใกล้ๆหลุมฝังศพของผู้เสียชีวิตโอเค เดี๋ยวคืนนี้เรา จะไปล่าเดี๋ยวเราจะไปล่าท้าผีกันนะครับ
ไม่ต้องเก็บจานอ่ะ
มันเก็บเองอ่ะ นี่แหละคนมีมารยาท
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกมาเก็บหน้าบ้านด้วย
ไม่ต้อง ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ไหนดูสุสาน
โอ้มืดว่ะน่ากลัว
ทางนู้นปะ
นี่เหรอ
อ่าอ่า
ใช่เหรอ
ใช่
เออนี่แหละ
มาเลยเร็ว
ไปที่นี่ครับ สุสานครับอยากเห็นผี อยู่ดีๆก็อยากเห็นผีเดี๋ยวจัดให้ <laughs> ต้องทำไงอ่ะถึงจะเห็นผี
อืมเดินมาเรื่อยเดี๋ยวก็เห็น
อ่ะ โอเคครับ
ผีมันจะออกเปล่าวะจะเช้าแล้วเนี่ย
อ่ะ ตีสามแล้วเนี่ยต่อเวลานี้เลยเนี่ย เหลือผี นึกไงผี
คำควร ปลา
อ้าว
ตรวจสอบน้ำดิ
ตรวจสอบน้ำไม่ได้
อ้าวไม่ได้อ๋อเธออันนั้นไง
คร่ำครวญหน่อย
ไข่อ่ะไข่ก็ไม่รู้
ไม่รู้กูเศร้าหมดอะ
<laughs> นี่เข้าไปอย่างนี้ดีกว่า เยี่ยม
เยี่ยมชมสุสานโอเค เผื่อจะเห็นผีครับ เป็นไง
ฟังเสียงดิ
โอ้ เฮ้ยฝนตกเอาแล้วลองแล้วไง เล่นแล้วไงกู ฟินิกซ์มึงเล่นแล้ว
ทำไมผีไม่ออก
นี่ไงผี ว่ายกันเต็มเลยนะ ไม่แน่
เฮ้ยปลาแวมไพร์เนี่ย
ใช่เหรอ
อืม
เผื่อมีตัวอะไรตรงไหน
มันใช้ทำอาหารได้
เจอผีป่ะเพื่อน
อ้าว ไม่เป็นไรอ่ะปกติ อะไรวะ
อ่ะ
ผีไม่ออกแล้วเนี่ยเช้าแล้ว
อ่ะ คำควรหน่อย
ใครอ่ะรู้จักปะ
ยืนร้องไม่รู้อ่ะใครก็ไม่รู้ ยืนร้องไห้กูไม่รู้ใคร
กูเป็นใคร
กูเศร้า
พอพอ
<laughs> อะไรอ่ะ
กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวตัวเปียก
จากสุสานอ๋อกลับบ้านกลับบ้าน เคไม่เห็นผีเลย เฮ้ยเข้าไปด้านในเข้าไปไหน มึงเข้าไปไหน
นี่มา
เหรอ
เรามาดูนี่ใหม่ดิมีอะไร
ทำอาชีพเสริม
สำรวจ สำรวจดิเมื่อกี้แค่เยี่ยมชม
โอเคสำรวจก็ได้
อ้าว
เฮ้ยใครใครอ้าว
โกรธ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
อันนั้นจอห์นนี่จอห์นสัน
โอเค กลับเด เฮ้ยติดกัน หรือมันอะไรเอ้ย
บ้าแล้วเนี่ย
อ้าว
ขาติด
อ้าวทำไงอะ
เดินมาทางนี้ดิ
ติดอะ บัก ติดบัก เยี่ยมแก้ไขหน่อย ติดบักเพื่อนโหล เยี่ยม โทรศัพท์หน่อยดิ หาตำรวจ
โทรหาตำรวจดิเออ ไม่ได้
อ่า กล้อง ถ่ายภาพแม่งเลยคิดอะไรไม่ออก กูติดตรงเนี้ย อืมถ่ายซะไหนลองพูดคุยดิ หัวหน้ากูติด โทรหาหัวหน้าก่อน ฮัลโหล นี่ไงเจอผี
วิ่งแก้ผ้าเลย
การตอบโต้ไม่พร้อมใช้งานอะไรอ่ะ ลาหยุดหน่อย ขอลาหยุดวันหนึ่ง
โอเค
กูมีปัญหาทางตีนนะ
ไปหาหมอ
ว่าหัวหน้าหัวหน้าช่วยกูด้วย เฮ้ยดีดีตบมือดีทำดี มึงไม่โดนต่อยแล้ว